สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมมีอะไรจะมาให้ดูก็คือ มันเป็นอุปกรณ์ที่ผมพก ทิ้งไว้ก้นกระเป๋านะครับ เป็นพวกอุปกรณ์จุดไฟเวลาไป ตั้งแคมป์ หรือไปเที่ยวในธรรมชาตินะครับ ก็ พอดีเนี่ย ไอ้เจ้ากระเป๋าที่ใส่อุปกรณ์เนี่ยนะครับ มันอยู่อีกที่หนึ่ง ซึ่งวันนี้ผมก็ กลับไป แล้วก็ไปเอามันมานะครับ ก็เลยจะมารีวิวให้ดูกันเผอิญว่า รื้อกระเป๋าแล้วก็ไปเจอมันนอนอยู่ก้นกระเป๋านะครับ ก็คือเนี่ย ผมก็จะมีถุงเป็นถุงซิปล็อกนะครับ ก็สภาพมันก็เยินแล้วนะครับ ก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ในถุงซิปล็อกมีอะไรบ้าง มีอุปกรณ์อยู่2อย่างนะครับ ก็คือเป็น ไม้ขีดไฟนะครับ ไม้ขีดไฟ หัวแดงนะครับ ไม้ขีดไฟ แล้วก็อีกอันก็เป็นแท่งแมกนีเซียมนะครับ เป็น Fire Stick นะครับ หรือว่า Fire Starter ก็เป็นของยี่ห้ออันเนี้ยนะครับ ก็ ดูจากสภาพการใช้งานใช้มาแบบ 5 ปี 6 ปีนะครับ คือเดิมเนี่ยมันแท่งหนาประมาณเนี้ย นะครับ ที่ซื้อมา มันแท่งหนาประมาณเนี้ย แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆ ใช้มาเรื่อยๆ ใช้มาเรื่อยๆ จน มันบางบางอย่างนี้เลยนะครับ แต่ อันเนี้ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือผมไม่เอ่ยชื่อยี่ห้อนะ แต่ไม่ค่อยชอบไอตัวแท่งเหล็กที่ใช้ในการขูดของมันเท่าไหร่ เพราะว่า เขาทำมาให้เป็นฟันเลื่อยนะครับ มันพอขูดเนี่ยแรกๆก็คือจะเห็นรอยเลยว่าใน ตัว Fire Starter ผมเนี่ยมันจะมีริ้วรอยแบบเป็นรอยขูดๆเหมือนรอยเล็บนะครับ เห็นไหม เนี่ย เห็นปะ เนี่ยมันจะมีรอยขูดๆเหมือนรอยเล็บใช่ไหมก็ รู้สึกว่าคือถ้าใช้ในการเปิดผิวคือพวกเนี้ย ไอ้สีดำๆเนี่ยมันคือมันเคลือบมานะ เราจะต้องขูดเปิดมันก่อน คือใช้ในการขูดเปิดเนี่ยมันโอเคมากเลย แต่ว่า <coughs> พอใช้ไปสักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าไอเนี่ยมันกินลึกลงไปเรื่อยๆ แล้วมันจุดไม่ค่อยดีก็เลยเอา ตะไบนะครับ มาตะไบอีกด้านหนึ่งอ่ะ อีกด้านหนึ่งของแท่งเหล็กเนี่ยให้มันเป็นคมเป็นเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ ใช้ในการ ขูดนะครับ เดี๋ยว แหมจะขูดยังไงดีล่ะ เดี๋ยว ไอแผ่นตัวนี้ไฟลุกนะครับอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวขูดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดผิวมันก่อนนะ คือพวกนี้มันจะเป็นแบบออกไซด์ของโลหะนะครับคือพอใช้ไปสักพักหนึ่งอ่ะ พอเราขูดเนี่ยมันก็จะเป็นสีเงินๆอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอเราหยุดใช้ไปเนี่ยไม่ได้ใช้เลยมันก็จะเป็นสีเทาๆบริเวณด้านบนเนี่ยก็คือเป็น ออกไซด์ที่มาเคลือบไว้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะใช้เนี่ยก็ เราจะต้องขูดเปิดผิวเอาออกไซด์เนี่ยออกไปก่อนนะครับก็คือว่าง่ายๆก็คือสนิมมาแล้วครับนั่นแหละ มันเป็นออกไซด์ oxidize กันนะครับก็ ขูดมันออกไปก่อนทีนี้ก็เดี๋ยวขูดให้ดูนะครับ อย่าลุกนะอย่าลุกนะขูดเป็นพิธีให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันจุดแล้วไฟมันแบบ ฟึบนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ผมใช้ด้านที่ผมบอกว่าผมเอาตะไบมาแต่งให้มันคมนะครับไอ้ด้านที่เป็นฟันเลื่อยไม่ได้ใช้แล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยนะฮะสักครู่นึง เนี่ยนะครับ อย่างนี้ นะครับเดี๋ยวพอละเดี๋ยวไฟลุกแผ่นนะครับก็ตัวนี้มันเป็นคือผมใช้มานานแล้วเห็นไหมว่าเดิมจากเหลือเท่านี้มาจนลงคอดเหลือนิดเดียวเองนะครับแต่ก็ มีแผนว่าเดี๋ยวกำลังจะหาซื้อเพิ่มก็ดูของ หลายๆยี่ห้อไว้นะครับเป็นคนชอบแท่งใหญ่ๆ นะครับเพราะว่า เวลาใช้แล้วชัวร์ดีหรือว่า ถ้าเป็นแท่งเล็กที่ติดมากับมีดนะครับมันก็ เห็นไหมเห็นไซส์ความต่างไหมแต่ว่าไอตัวที่ติดมากับพวกมีดพับไม่ใช่มีดพับมากับพวกมีดsurvival นะครับก็เป็นชุดที่แบบว่า มันออกแบบมาให้ติดกับมีดนะมันไม่ต้องใหญ่มากใช้แบบฉุกเฉินแต่ไอพวกนี้คือเมื่อก่อนใช้ตลอดนะครับใช้ประจำเลย เหลือแท่งแค่นี้เองนะครับดูสิแล้วก็ไม้ขีดนะครับไม้ขีดทำไมผมพกไม้ขีดเพราะว่า บางทีเวลาเราจุดเนี่ยเดี๋ยวไม่ขีดผมขอไม่จุดนะ คือเวลาเราสุมเชื้อไฟสุมพวกเศษไม้อะไรเนี่ย คือพอเวลาเราจุดเป็นไม้ขีดใช่ไหมอารมณ์ประมาณว่าพอเราจุดปุ๊บแล้วเราก็เอาพอไฟมันลุกเนี่ยเราก็เอาไม้ขีดนะสอดเข้าไปข้างใต้กองเนี่ยนะครับ มันก็เลี้ยงไฟได้ดีกว่าถ้าเกิดเป็นไฟแช็กเนี่ย เวลาเราจุดเนี่ยเราจะต้องไปจี้จอรออยู่เงี้ยบางทีมันร้อนหรือว่าบางทีมุมมันไม่ได้อะมุมคือไฟแช็กมันออกแบบมาให้จุดขึ้นใช่ไหมถ้าไปชี้ลงเงี้ยมันร้อนบางทีมันก็นิ้วเราแล้วก็ตัวไอ้กลไกด้านในตรงเนี้ยบางทีมันร้อนจนมันละลายเลยก็มีนะครับ ก็เลยว่าคิดว่าไม่คือส่วนตัว ไม้ขีดมัน work ดีนะครับ แต่ก็เวลาใช้ก็จะเก็บอยู่ในถุงซิปล็อกเนี่ยนะครับคือเวลาโดนน้ำหรือ โดนอะไรเนี่ยไม้ขีดก็จะ แห้งนะครับก็คือปลอดภัย มันก็จะแห้งตลอดเวลาไม่ว่าจะไปโดนน้ำหรือโดนฝนโดนความชื้นมาเนี่ยนะครับ ก็คือเก็บมันอยู่ในถุงซิปล็อกอย่างเงี้ยแล้วก็โยนทิ้งไว้ก้นกระเป๋า นะครับประมาณนี้ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเอามาให้ดูเฉยๆเพราะว่าไปรื้อเจอก้นกระเป๋านะครับไอ้กระเป๋าที่ใช้เข้าป่าตลอดนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ